ไง
โอ้
กำลังคุยกันอยู่เหรอ ขอฉันร่วมวงด้วยคนได้หรือเปล่า
อ้าว เธอนี่เอง เจอกันอีกแล้วนะ คนได้นอกจากอินาซึมะเจ้าหญิงผู้นี้กำลังจะ เอ๊ะ
อ่ะครั้งก่อนอยู่ในคราบของกองทหาร เลยไม่ค่อยสะดวกจะต่อสู้กับคนดังที่ช่วยเหลือชาวบ้านน่ะ นานๆทีจะได้เจอกัน ตอนแรกอยากจะถือโอกาสจัดการซะ <laughs> โหนแห่งดวงดาวเมื่อกี้เป็นใครกัน เธอไม่น่าจะรู้จักฉัน เธอมีความสามารถเห็นอะไรต่อมีอะไรได้งั้นเหรอ พวกนายทุกคน
ค่ะ
ไปซะ รีบไปเอาตัวจากพวกนั้น อ๋อ อีกแล้วเหรอ
นายท่าน
อ๋อ
มันเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ ขนาดอุกกาบาตในครั้งนี้ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ไม่จบไม่สิ้นสักที ช่างมันเถอะ รีบไปซะ เปลี่ยนเป้าหมาย เรื่องที่สำคัญเป็นอันดับแรก ก็ยังคงเป็นการรวบรวมและวิจัยอุกกาบาต
นายท่าน เรื่องของสามคนนั้น ให้พวกเราเป็นคนจัดการเถอะครับ
นายไม่ได้ยินที่ฉันพูดเมื่อกี้หรือไง ฉันให้พวกนายมีสิทธิ์ตัดสินใจเองเมื่อไหร่กันนะฮะ
เอ่อต้องขออภัยด้วยครับ
ไปได้แล้ว ไปปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองซะ